สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมกันในรายการเล่าข่าวดาราคลิปนี้ แพ้ทางเธอคนนี้ สงกรานต์เตชะณรงค์เผยสาเหตุแพ้ใจไมค์ ณภัสสิ สารภาพแพ้ทางผู้หญิงที่มีนิสัยแบบนี้ ความหวานไม่ลดลงเลยค่ะสำหรับคู่รักทายาทโบนันซ่า สงกรานต์เตชะณรงค์และไมค์ ณภัสสิค่ะ ซึ่งล่าสุดฝ่ายหญิงก็เปิดธุรกิจใหม่ หนุ่มสงกรานต์เลยมาร่วมแสดงความยินดีด้วย ซึ่งสาวไมค์ได้เผยว่าตนผ่านประสบการณ์การทำธุรกิจมา ยี่สิบ ปี ก็ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาก่อน เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำจากการเรียนรู้ของตัวเอง แต่เชื่อเขาเก่งอยู่แล้ว ความรัก สอง ปีที่ผ่านมาดีขึ้นเรื่อยๆ อยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้ต่างคนต่างก็ช่วยกันทำเรื่องของธุรกิจ ไมค์เผยพี่สงกรานต์เป็นเหมือนกำลังใจ แม้จะไม่ค่อยพูดหรือบอกรัก แต่การแสดงออกของเขาสัมผัสได้ทุกครั้งจะทำอะไรเขาก็จะอยู่ด้วยตลอด เห็นอยู่เคียงข้างตลอด ขณะที่ทางด้านสงกรานต์ก็ยอมรับว่าแพ้ทางไมค์เป็นผู้หญิงเก่งและขยันรวมทั้ง energy เขาที่มาช่วยปลุกไฟตนสำหรับตนเป็นผู้ชายวัย สี่สิบ จะ drop energy ลง แต่พอมีไมค์ช่วยปลุกไฟขึ้นมาทั้งการใช้ชีวิตและการทำงาน ส่วนเรื่อง plan อนาคตทั้งคู่ได้เผยว่าไม่ได้มองไกลเรื่องคิดจะแต่งงานเพราะยังเป็นเรื่องอนาคต มีคุยกันแค่เรื่องปัจจุบัน คือทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนข่าวดีก็ให้เป็นสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตดีมาก แค่เข้าใจกันช่วยกันแบบนี้ทุกวันก็ดีมากแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทั้งคู่ด้วยนะคะ และก่อนจะลากันไปในช่วงท้ายรายการ ก็อยากฝากคำคมดีๆให้กับคุณผู้ชม ฉันเดินช้า แต่ฉันไม่เคยเดินถอยหลัง ถ้าคุณเดินถูกทางคุณจะอยากเดินต่อไปเรื่อยๆ และในที่สุดคุณก็จะก้าวหน้า ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปแล้ว สวัสดีค่ะ